สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับเด้อ พามาเบิ่งวิธีตัดหญ้าแพงโกลา ตัดแบบใดตัดจังใดมันจังเก็บง่ายจังสะดวกสบายเด้อพี่น้องเด้อ ก็มาคอยติดตามรับชมกันนะครับเด้อวิธีตัดหญ้า แพงโกลาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับอุปกรณ์ ตัดหญ้าแพงโกลาเด้อพี่น้องเด้อ ก็ เครื่องตัดหญ้า Honda ก็ยี่ห้ออื่นก็ได้ดอก หลายๆยี่ห้อก็ตัดได้เบิดส่วนล่ะแต่ว่าของผมเป็น Honda บ่แม่นโฆษณาให้เขาเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือ มันได้ใช้ Honda ก็เลยว่า Honda พี่น้อง ใบตัดเป็นใบวงเดือนพี่น้อง ก็ต้องใส่ใบวงเดือน แต่ต้องให้เข้าเด้พี่น้องถ้าบ่เข้านี่ มันสิพัน ใส่ใบวงเดือน ใบวงเดือนก็มันสิมีเพชร มีหัวเพชรนะพี่น้องเนาะของผมมันบ่มีหัวเพชรเพราะว่ามันเบิดหัวเพชรเบิด ผมก็เลยแต่งเอาพี่น้องนี่แต่งเอาเจียเอาการเจียใบตัวนี้นะพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันเป็นลักษณะจังซี่เด้ให้มันแหลมไปทางนี้ ให้มันคมอยู่แต่ปลายพี่น้องแต่ปลายแหลมๆแค่นี้มันก็เข้า บ่ต้องให้มันคมดอกทางอื่นนั่นขอให้ปลายนี่มันคมเอามือเกาจังซี่มันสิก่อมือเฮานี่ แล้วเฮาเฮ็ดเนื่องๆไปข้างนั้น มันสิเข้าดีพี่น้อง ถ้าเฮาไปเจียว่าสิให้มันเป็นคมทั้งข้างอย่าไปเฮ็ดบ่มีประโยชน์ แค่ให้ปลายน้ำแหลมมันนี่ปลายน้ำแหลมมันนี่ เอามือเฮาเกาะเบิ่งเฮาเจียแล้วเอามือเกาะเบิ่งมันสิเกาะมือเฮานั่นน่ะคือเข้าพี่น้อง ก็เฮาเจียเที่ยนึงก็สิตัดได้อยู่ สองเที่ยสามเที่ย แล้วมันสึกแล้วก็เจียใหม่เฮาอย่าเจียออกหลายหันเจียหลายแล้วมันเปลืองใบเฮา คอยจัดจัดไปเทื่อหน่อยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ ใบที่เอามาตัดหญ้าแพงโกลา เดี๋ยวผมสิตัดให้เบิ่งพี่น้องตัดเป็นตัวอย่างให้เบิ่งแล้วก็พี่น้องจังเอาไป เรียนไปหัดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจังเอาไปตัดเบิ่งคือผมตัดมันสิง่ายถ้าเฮาตัดบ่ถูกวิธีแล้วมันสิเก็บยาก การตัดนี่ ก็ให้เบิ่งผมตัด เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิตัดให้เบิ่ง ผมสิตัดจากล้อมานี่ล่ะพี่น้อง คอยติดตามรับชมนะครับเด้อวิธีตัดหญ้าเด้อครับเด้อ เนี่ยก็ถ่ายผู้เดียวหันหาจังซี่ก็ถ่ายผู้เดียวบ่ได้
ทางนี้มายืนเจ๊นี่ยืนเดี๋ยวบังเจ๊ก็บังนี่เรามายืนข้างหลัง
เอาเอาไปน้ำนะแม่ วิธีตัดกระบอกนะแม่
คนถ่ายกล้องให้ก็ใส่แม่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ แกก็บ่เข้าใจก็อธิบายบ่เป็น แต่ผมสิให้คำอธิบายจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อันตัดนี่เฮาก็การตัดหญ้าเด้อพี่น้องเด้อเฮาตัดพยายามเวียง เฮาตัดเฮาสิเอียงใบนิดนึง เอียงใบนึงก็เวียงไปข้างใน ขากลับออกมาเฮาจะกินหลายพี่น้องแต่ว่าขาเข้าไปข้างในเฮากินหลายๆก็เวียงเข้าไปนำแล้วมันสิเก็บไปในตัวมัน แต่เวลาเฮากลับออกมาข้างนอกนี่ ให้มันกินน้อยๆ เวลาเฮาเวียงเข้าไปหาข้างในให้มันกินได้หลายมันก็เข้าไปพี่น้องมันก็เฮ็ดใบเอียงจักหน่อยมันก็เข้าไปแล้ว ถ้าเฮาตัดถ้าเฮาบ่เวียงเข้าไปนี่ มันสิกระจัดกระจายได้พี่น้องถ้าตัดบ่ถือลักษณะนี่ ตัดแบบนี้มันสิเวียงเข้าไปแล้วมันสิตัดกบเข้ามาแล้วมันสิเป็นคู่แล้วมันก็สิเก็บง่ายมันบ่ได้กวาดยากพี่น้อง มันกวาดไปในตัววิธีตัดหญ้าแพงโกล่าเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องไป เฮ็ดลองเบิ่งไปเฮ็ดลองเบิ่งพี่น้องไปตัดคือผมตัดนี่ล่ะ เอียงใบนิดนึง แล้วก็ เวลาเฮาตัดนั่น ตอนตัดเข้าไปกินได้หลายตอนขึ้นมาข้างนอกนี่กินน้อยๆ เด้อพี่น้อง แล้วก็ตัดวน วนไปวนไปก็ตีวงตีวงแล้วก็ตบเข้ากลางคือเก่าพี่น้อง ตบเข้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันสิเป็นคู่พี่น้องสังเกตเบิ่งมันสิเป็นคู่ มันก็สิเป็นคู่เป็นคู่ไปเวลาเก็บมันก็เก็บง่ายเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเอาไป ลองหัดลองเบิ่งหัดผู้เป็นแล้วก็มีหลายอยู่ดอกอันผู้สำหรับคนที่บ่เป็นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เอาไว้แต่ให้คนที่บ่เป็นผู้บ่เป็นเบิ่ง วิธีตัดหญ้า เพิ่นกำลังเลี้ยงงัวใหม่ๆเพิ่น ก็เม้นเข้ามาอยู่เพิ่นว่าอยากเบิ่งอัน วิธีตัดหญ้า เฮ็ดวิธีตัดหญ้าให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าผมก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเด้ออันนี้ก็ได้สำหรับคนมือใหม่ๆเข้ามาเบิ่ง หัดไปตามผมพาเฮ็ดนั่นล่ะครับ ก็ไปลองเบิ่งที่แรกมันก็สิบ่ได้คักปานใดมันสิมือเฮายังบ่เที่ยง หลังจากมือเฮามันเที่ยงแล้วปรับมันเที่ยงแล้ว เวลามันตัดนี่ก็ให้ใบมันเสมอวางเสมอเสมอไปพี่น้อง บ่ให้มันลงเลิกเกินไปแล้วบ่ให้มันสูงเกินไปให้มันพอดีวางเที่ยงใบเข้าๆแล้ว บ่ได้ยากพี่น้องการตัดง่าย พี่น้องเบิ่งแล้วคือสิเข้าใจอยู่เนาะครับเนาะ ผมว่ามันก็บ่แม่นอย่างยากปานใดดอก ผมว่าสิเข้าใจง่ายอยู่ ตัดหญ้าก็ได้ก็เอาไปฝึกไปหัดเอาเด้อครับเด้อสำหรับ คนมือใหม่ที่ ยังบ่เคย ตัดจักเที่ยก็ได้ก็มาเบิ่งแล้วก็เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง บ่ยากดอก เออเสียบอย่างนั้นแหละ
มือใหม่หัดขับ
ที่ตัดแต่เฮาบ่ตัดจังซี่มันสิเก็บยากมันสิกระจาย บ่เคยตัดตัดบ่เป็นเด้มาตัดเอาให้มาตัดเอาหลายคน
ไม่รู้นะผมก็ไม่เคยเหมือนกันนะ
ก็ตอมไปคือเคลียร์ไปเคลียร์เก็บไป ตัดตลอดใช่ไหม
โอ้มันรักอยู่ตัวนี้เนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อครับเด้อ คลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่ ก็สินำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ